กวีศิลป์ คิดไม่ซื่อตอนเด็กยุค 90 ชีวิตนี้ทันยุคหนึ่งที่เคยผ่าน นั่งกลางลานกับฝูงเพื่อนประกอบว่าว สนุกจริงฟังไม่ผิดหลอกผู้สาว ไม้ก้านยาวหนังสือพิมพ์กาวลาเท็กซ์ พร้อมด้วยด้ายขึ้นโครงร่างตามกันไป สุขสุดใจย้อนคิดถึงตอนเป็นเด็ก ว่าวชิ้นแรกพอดีมือตอนเราเล็ก วิ่งเตะเหล็กว่าวไม่ขึ้นได้แผลแทน วิ่งไล่จับเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืน กลิ้งกับพื้นหนีไม่ทันแผลเต็มแขน บอลลูนสีบอลลูนโป้งแบ่งเขตแดน กระโดดแล่นเล่นกระต่ายวิ่งขาเดียว เด็ดใบไม้แล้วเอายาสีฟันทา แข่งกันว่าใครแล่นเร็วใครหมุนเลี้ยว เหมือนแข่งเรือในบ่อปลาสนุกเชียว แล้วก็เที่ยวไปขุดรูดีดลูกแก้ว ตุ๊กตุ่นไอ้มดแดงพันสายไฟ ความเชื่อไงยิ่งพันเยอะยิ่งไม่แห้ว เล่นทอยเส้นมีโอกาสคงไม่แคล้ว สุดท้ายแล้วก็โดนแดกจนหมดตัว สติกเกอร์ประกอบรูปฮิตสะสม ท้าเฉือนคมชวนเล่นเขี่ยใจไม่กลัว คว่ำทับหงายจะชนะเขี่ยต้องชัวร์ ต้องไม่มั่วมีเทคนิคงัดออกมา ดินน้ำมันเกมยอดฮิตปาแข่งกัน ซื้อมาปั้นวางเป็นแท่นหวังพลางตา เพื่อนดันเก่งปาโคตรแม่นอย่างนักล่า เหมือนกับว่าต้องเสียดินให้มันไป เอาหนังยางมาร้อยเรียงเป็นเส้นยาว ชวนผู้สาวมากระโดดแพ้ถือไว้ คนชนะกระโดดต่อด่านวัดใจ ยากแค่ไหนถามใจดูชูสุดมือ เล่นหมากเก็บ เก็บจากน้อยไปมากสุด หมากห้ามหลุดหล่นลงพื้นมือเดียวถือ คว่ำมือรับร่วงกว่าครึ่งสรุปคือ ต้องไปซื้อขนมให้เพราะเล่นแพ้ เล่นทายคำแล้วขีดเส้นแบ่งสองฝั่ง คนไทยหวังให้คนตอบไม่ได้แน่ ตอบไม่ได้ต้องหาทางผ่านตัวแปร หรือยืนแช่หาลู่ทางวิ่งผ่านไป นำก้านกล้วยมาประดิษฐ์เป็นปืนยาว นำมะพร้าวที่แห้งเป็นกะลาไม้ มาแบ่งครึ่งแล้วเจาะรูร้อยเชือกไว้ แล้วก็ใช้นิ้วเท้าหนีบเดินเล่นกัน เล่นตีจับก็เคยเล่นไม่เคยพลาด เอาผ้าคาดปิดสายตาไล่แปะนั้น อยู่ในกรอบห้ามโดนแปะ โอ้ยโคตรมัน สนุกยันแม่มาเรียกไปซักผ้า เม็ดเปาะแปะเด็ดแช่น้ำมันจะแตก พวกเราแปลกใครกล้าอม มีการท้า หน่วยกล้าตายทำใจถึงเด็ดมันมา แล้วก็อ้าปากอมมันแตกกระจาย ตีขาไก่คือดอกไม้ที่ชอบเล่น ตีให้เป็นฟาดให้ขาด ให้หัวหาย ตีไม่ขาดโดนตีกลับอาจจะกลาย เป็นเราพ่ายหัวย่าหายอาจเป็นเรา ทำย่าไอ้รถรางฮิตมากมาย โมกระจายแยกแบตออกเส้นไม่เอา เอาแกนกลางคล้ายกงจักรออกมาเผา แล้วก็เหลาให้แหลมคมติดหัวรถ คือวิถีเด็ก 90 ที่ผมเป็น มีเรื่องเล่นอีกมากมายเล่าไม่หยุด ชีวิตเด็กในยุคนั้นช่างใสสด มันทุกหยดจนแม่ตีลืมล้างจาน